ฟินอะตอนนี้ก็ยังฟินไม่ไหวอยากจะหยุดเวลาแบบไว้ตรงนี้ คือ ทุกคน ใช่หนูฟินที่สุดคือวันนี้หนูได้เจอพี่อิงฟ้าตัวจริง ตัวจริงเสียงจริง รู้เป้าว่าเจอยังไง คือ ตอนแรกใช่ไหมคะก็เอ่อออกไปเดินพรมแล้วก็กลับเข้ามาที่ห้องแต่งตัว พอกลับเข้ามาห้องแต่งตัวใช่ไหมนี่ก็แบบปวดปวดชิงช่อง ก็เลยเดินเข้าไปชิงช่องแบบ แล้วก็เดินแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรเดินถกกระโปรงอ่ะเพราะว่าแบบกระโปรงมันเราเหยียบกระโปรงแล้วก็เดินถกกระโปรงแล้วก็เดินก้มหน้าอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้พอถกกระโปรงเสร็จปึ้งแล้วก็ก็หันขึ้นไปปุ๊บ แล้วเราเจอใครรู้ปะ ให้ทายว่าเจอใคร ใช่ เจอพี่ฟ้า คือแบบเจอพี่ฟ้าในห้องน้ำแล้วคือเป็นจังหวะที่ไม่ได้เตรียมตัวเตรียมใจว่าจะได้เจอพี่เขาที่ห้องน้ำอะนึกออกปะ ก็คือหนูก็เดินเดินเดินก้มหน้าอย่างงี้ปึ้งปึ้งเงยหน้าขึ้นมาเจอพี่ฟ้า สิ่งแรกคือพูดเลยไม่ออกบอกไม่ถูก แล้วก็แบบทำตัวไม่ถูกอะทุกคนนึกออกปะคือแบบเฮ้ยคือแบบก็ได้เจอตัวจริงพี่เขาแล้วแล้วคือแบบคือคือเตรียมคำพูดไว้เยอะอยากจะคุยกับพี่เขาอะไรเงี้ยคือพูดตรงว่าที่เตรียมมาคือ ไม่ได้พูดอะไรเลย พี่ฟ้าตัวจริงสวยมาก สวยแบบสวยแบบสวยมาก แล้วคือปวดฉี่ไงตอนนั้นคือปวดฉี่มากก็อยากจะยืนคุยกับพี่ฟ้าจะอยากจะยืนอย่างเงี้ยแต่คือตัวเองก็ปวดฉี่ก็เลยแบบว่าเข้าห้องน้ำพี่ฟ้าก็บอกว่าเออแบบพี่ฟ้าก็บอกว่าเออตัวจริงสวยมากเลยได้เจอกันสักทีนะอะไรอย่างเงี้ยหนูก็แบบค่ะคือพูดเลยไม่ออกแล้วแบบว่าดีใจมากๆเลยอะไรอย่างเงี้ยแล้วคือจังหวะนั้นคือแบบเราก็แบบ ฉี่ก็ปวดอยากคุยก็อยากคุยอะไรอย่างเงี้ยแล้วเสร็จแล้วเราก็เข้าห้องน้ำไปเข้าเสร็จเราเดินออกมาเราก็ยังเจอพี่เขาอยู่แต่ว่าเขาเออพี่พี่ทีมงานก็เรียกให้เราไปเดินพรมแล้ว นี่ก็ไปไปไปเสร็จ ไปเสร็จพอเดินเดินพรมกลับมาเข้ามาในห้อง เจอพี่ฟ้าอีก ฉันเจอพี่ฟ้าอีกเจอพี่ฟ้าอีกแล้วพอดีว่าเนี่ยเอ่อรู้จักกับพี่มิเชล ซึ่งพี่มิเชลอ่ะรู้จักกันมาตั้งนานแล้วตั้งแต่แบบตั้งแต่เด็กๆตอนอยู่สมัยพี่เชลอยู่ช่องสามนะคะก็เจอพี่เชลมาตลอดแล้วเหมือนเราก็เคยไปเชียร์พี่มิเชลใช่ไหมแล้วเหมือนเราก็แบบว่า อยากถ่ายรูปกับพี่ฟ้า แล้วก็แบบว่าพี่ พี่เชล หนูอยากถ่ายรูปกับพี่ฟ้าอะไรอย่างเงี้ย พี่เชลก็แบบว่า เออแบบ จะไปขอให้แต่เราก็ไม่กล้ารบกวน เพราะว่าเอออยากให้พี่เขาพักอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าทีนี้เราก็เลยสุดท้ายแล้วหนูก็ได้ถ่ายรูปกับพี่ฟ้า คือจะบอกว่าตัวจริงสวยมากๆ แล้วก็แบบ คือพี่เขาเท่มากอ่ะ ไม่รู้จะ แบบ พูดคำไหนอะคือ ทั้งเท่ทั้งสวยทั้ง ลุคพี่ฟ้าวันนี้คือแบบตายไปเลยอ่ะ ถ้าทุกคนได้เห็นนะ ทุกคนก็จะ อย่างเงี้ยเลยอ่ะ คือพี่ฟ้าสวยมาก แล้วคือพอทีนี้ใช่ไหม พอเขาเอ่อพี่ๆเรียกให้เราเข้าไปนั่งที่โต๊ะ ที่เป็นโต๊ะเขาจับไว้ให้นั่งใช่ปะ นี่ก็แบบ เฮ้ย เห็นพี่เชลเดินมา กับพี่ชาลอต เห็นเดินมาด้วยกัน เดินมา เดินมาด้วยกัน แล้วนี่ก็คิดในใจว่า แปลว่าพี่ฟ้าต้องนั่งโต๊ะเดียวกับหนูใช่ไหม คือแบบ แล้วจังหวะนั้นพี่เขาก็เดินมา เดินมา เดินมา แล้วก็นั่งอยู่ตรงนั้น คือจะบอกว่า หนาวก็หนาว ฟินก็ฟิน ตื่นเต้นก็ตื่นเต้น คือมันหลากหลายความรู้สึก มาก วันนี้คือแบบ ทุกคนวันนี้คือฟิน ฟินแบบฟินมากๆ คือแบบ แล้วคือมันมีโมเมนต์นึงอ่ะ คือเหมือนกับ เอ่อ พี่ชาลอตใช่ไหม เขาบอกว่า เออ เห็นเราหนาวอย่างเงี้ย เขาก็ยื่นถุงร้อนให้เราอะไรอย่างเงี้ย บอกอ่ะแบ่งแบ่งกันอะไรอย่างเงี้ย เออ แล้วแบบคือเขาน่ารักมากอ่ะ แล้วก็จะมีโมเมนต์หนึ่งใช่ไหม พี่เหมือนพี่ฟ้าเขาจะถอดเสื้อให้ ให้พี่ชาลอตอะไรอย่างเงี้ย เขาก็จะถอดเสื้อให้พี่ชาลอตเพราะว่าเขาหนาวอะไรอย่างเงี้ย เออ พี่บอกว่ามีถุงแบบมีถุงร้อนอยู่อะไรอย่างเงี้ย คือแบบ คือเขาน่ารักกันมากเลยอะทุกคน คือข้าวไม่ได้กินแล้ว คือ คือวันเนี้ยใช้คำว่าอิ่มอก อิ่มใจ ฟินแบบเข้าใจทุกคนแล้วว่า เวลาทุกคนฟิน มันเป็นแบบไหน คือมันแบบ มัน fulfill มันมีความสุข มันแบบว่า มันดีใจอ่ะ <laughs> มันดีใจอ่ะทุกคนนึกออกปะ มันแบบ มันดีใจอ่ะ คือ คือเราอะก็รู้แหละว่าพี่เขาจะมาอะไรอย่างเงี้ย แต่เราก็ไม่ได้คาดหวังไงว่า เราจะได้เจอพี่เขาที่ไหน เออ อาจจะได้เจอในงานสักที่นึงอะไรอย่างเงี้ย แต่ความพีคคือเจอพี่เขาในห้องน้ำ ความในห้องน้ำเสร็จไม่พอคือปวดฉี่อ่ะ เข้าใจปะ ตื่นเต้นก็ตื่นเต้นอยากจะคุยฉี่ก็ปวด คือแบบ โอ๊ย คือแบบพี่ฟ้าบอกว่าไป ไปฉี่ก่อนลูก ไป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 ฉี่ก่อนลูกอะไรอย่างเงี้ย ก็ได้ได้พี่ฟ้าอะไรอย่างเงี้ย เราก็เลยเดินเข้าห้องน้ำไปอย่างเงี้ย ออกมาก็ยังเจอพี่เขาอยู่ แล้วก็เสร็จแล้วเราก็แบบ เออ พี่ฟ้าเดี๋ยวเจอกันในงานนะคะ คือแบบ ฟินน่ะ ขอบคุณนะคะ สำหรับ เออ สำหรับที่ทุกคนมาเชียร์เอนเอนจอยกับพี่จูนนะคะ ขอบคุณมาก ๆ เลย คือนึกออกปะแล้วจะมาปวดฉี่อะเวลาอะไรอย่างนั้นอะนึกออกว่าคือปวดฉี่แบบแล้วคือเราก็ไม่ได้คาดคิดว่าเราจะเจอกับเขาในห้องน้ำกับพี่ฟ้าในห้องน้ำฉี่ก็ปวด อยากคุยก็อยากคุยแบบเร็วมัน แล้วคือที่ฟินที่สุดคือ แต่ว่าพี่ฟ้าก็แบบเอ้ยจับมือแล้วคือนี่มือเย็นมาก คุยค่ะ พี่จูนก็คุยกับพี่ฟ้าอะไรอย่างเงี้ย ตอนอยู่โต๊ะพี่ฟ้าก็ชวนทุกคนจะบอกว่าพี่ฟ้าตอนอยู่โต๊ะใช่ไหมพี่ฟ้าก็ชวนคุยอะไรอย่างเงี้ย นี่ไม่กล้าคุยอ่ะ นี่คือแบบตื่นเต้นหนาวแล้วก็แบบ อ้าว ชาลอตเด็กกว่าหนูเหรอคะ อ้าว อ้าวเหรอคะ อ๋อ อายุยี่สิบหก อ้าวนี่เข้าใจว่าเขาเป็นพี่มาตลอด อ๋อ อ้าวแล้วที่ไปเรียก <laughs> เรียกเขาพี่ ก็เพราะว่าอะไรป้าที่เรียกพี่เพราะว่าเนี่ยคือเรียกพี่มาทุกคนเลยแบบ เรียกพี่ เรียกพี่ทุกคนเลยอย่างเงี้ยเออแบบเพราะว่าเราเรามีแต่พี่อะแบบมีพี่มิเชลอะไรอย่างเงี้ย แล้วเราก็เอ้ยนึกว่าเขาแบบเป็นพี่เราเลยเอาไม่รู้ว่า ชาลอตอายุยี่สิบหกทุกคนหนูถ่ายรูปกับพี่เขาด้วย แล้วคือตัวเล็กไปหมดคือเก่งกีเดสกานึกออกปะเข้าใจคำว่าเก่งกีเดสกาปะแบบว่าทำตัวไม่ถูกอะแล้วยืนอยู่กับ แล้วอ๋อแล้วนี่ก็เก่งเก่งเก่งเสร็จ ชาลอตชาลอตก็เลยบอกว่า เออจับแขนได้นะ ควงแขนได้นะอะไรอย่างเงี้ย นี่ก็แบบหืม หืมหืม หืม